สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกะมาพบมาพอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาเจอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางนะคะ เลขเด่นล่างเม็ดเดียวมาฝากเนาะแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เน้นล่างอย่างเดียวนะคะ เป็นเลขเด่นนะคะ ในส่วนล่างเนาะฟันมาให้แค่เม็ดเดียวตัวเดียวเท่านั้นนะคะงวดนี้นะคะสิเป็นจังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเซียนซองก็ฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กันก่อน เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันดีกว่าว่างวดนี้นะคะ เด่นล่างเม็ดเดียวจะฟันไปที่เลขอะไรนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอกับเซียนซองนะคะ เป็นคลิปที่สามของวันแล้วนะคะมื้อนี้นะคะเซียนซองถ่ายคลิปอยู่เป็นวันพุธค่ะคุณพ่อคุณแม่ วันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะมื้อนี้เป็นวันพุธนะคะ มีเลขลาวเนาะสองคลิปแรกนะคะ ก็เลยเป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ จะได้กับฝากน้ำแน่สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบในส่วนแนวทางเลขลาวเนาะอยากได้แนวทางดีๆนะคะกำลังมองหาแนวทางอยู่กะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปเอาแนวทางเข้าไปพิจารณาตัวเลขน้ำแน่นะคะ ลงให้สองคลิปนะคะ บาทที่นี้หลังจากลงเลขลาวเสร็จแล้วก็จะพาคุณพ่อคุณแม่มาตามต่อรัฐบาลไทยเนาะเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเข้าชูเข้าสู่ช่วงเออชูช่วงมาสั่น <laughs> ฝ่าอะไรก็ได้ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้เนาะวันนี้วันที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่คะเหลือเวลาอีกแค่ห้ามื้อเท่านั้นนะคะเราก็จะได้ลุ้นกันอีกแล้วในส่วนเลขไทยเนาะเป็นจังไดบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไปหยิบจับไว้ไปมีโตที่อยู่ในใจหรือยังนะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันน้ำแน่นะคะ ชื่นชอบเลขตัวใดเป็นพิเศษบ่นะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้โตได้เป็นตะคือเป็นตะมากอะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเฮงความปังกันสักหน่อยก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะคือจังที่เกินไว้นะคะก็คือแนวทางนะคะเลขเด่นล่างเม็ดเดียวนะคะเป็นแนวทางนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่ะงวดเมื่อกี้นะคะเซียนสองเอามาเปิดตัวงวดแรกนะคะ คือก่อนดีสี่เอามานำเสนอทางช่องนะคะ เพิ่นเขาติดต่อกันมานะคะสามงวดติดเนาะเริ่มเขานะคะตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะที่ นับว่ามันเป็นสามงวดติดนะ งวดที่หนึ่งนะคะสิบหกเมษายนหกแปดนะคะเพิ่นเด่นล่างไปที่แปดนะคะกะเลขก็ออกแปดห้าเนาะมาล่างนะคะงวดที่สองนะคะสองพฤษภานะคะเพิ่นเด่นไปที่เลขหกล่างนะคะเลขก็ออกไปที่ศูนย์หกนะคะงวดนี้ก็ถืออีกเป็นงวดที่สองเออบาดนี้งวดที่สามนะคะสิบหกพฤษภาหกแปดนะคะเพิ่นเด่นล่างไปที่เลขแปดนะคะผลกะเลขออกแปดเจ็ดก็เลยเข่าสามงวดติดนะคะบาที่นี้นะคะงวดเมื่อกี้นะคะ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะเซียนซองก็ได้เอาแนวทางที่เพิ่นให้มานี่ละเออเป็น เอฟ ซี แฟนช่องเฮานี่ละเพิ่นมีที่เด็ดเพิ่นก็เลยส่งมาให้เซียนซองนำเสนอให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องบุญนำโชคเนี่ยได้เห็นได้ปังนำกันว่าซั่น เพิ่นให้มาจังซี่ละคุณพ่อคุณแม่คะอันนี้คืองวดที่สี่เนาะนับเป็นงวดที่สี่นะคะหนึ่งมิยอหกแปดนะคะเพิ่นเด่นล่างไปที่เลขสามค่ะผลปรากฏว่า สามมาอิลีนะคะแต่ว่ามันบ่ได้มาล่างอ่ะต้องมองสี่นะคะ เอฟ ซี ที่เอ่อ จอบทว่ากะฟังหนูเว้าก่อนนะคะก็คือตามสูตรนะคะก็คือผิดนะคะคือบ่ถือหละเนาะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเด่นล่างเม็ดเดียวนะคะสามงวดที่ผ่านมาก็คือมันเป็นล่างเบิดนะคะแต่งวดที่สี่เอามาเปิดโตนะคะมันมาบนคุณพ่อคุณแม่คะอ่าอันนี้เอามาเว้าสู่กันฟังนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะงวดนี้เซียนซองอยากจะให้ เอฟ ซี นะคะลองพิจารณาตัวเลขที่เพิ่นฟันมานะคะแล้วก็ลองเบิ่งเนาะถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแลนนะคะเซียนซองอยากให้ กันบนไว้หน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าจากนะงวดที่ผ่านมามันก็เป็นประสบการณ์นะคะเป็นสถิติที่เฮาได้เบิ่งได้เห็นมาแล้วนะคะ คำว่าเลขวิ่งเนี่ยถ้าผู้ใดเอาไปเมื่อยไปแล่นเนี่ยฟันมาเม็ดเดียวจังใดก็บ่ขาดทุนจังใดก็มีกำไรนะคะอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่ามาบนมันก็จะกำไรหน่อยมาล่างมันก็จะกำไรหลายขึ้นมาแน่นะคะแต่ถ้าวิ่งเม็ดเดียวนะคะกำไรมาบนมาล่างก็ช่างสิมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกะสร้าง มีกำไรแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นลองพิจารณาในงวดนี้นะคะว่าเฮาเป็นตะ ติดกันบนไว้น้ำแน่จากน้อยบอเพื่อบ่ให้เสียใจภายหลังเนาะคุณบอกคุณแม่เนาะอ่ะเฮามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่างวดนี้นะคะจะเป็นจังใดก็เซียนซองก็หวังนะคะอยากให้ เข้าอีกมาอีกบ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างกะอยากให้มานะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้มีเลขเม็ดเดียวแม่นๆได้ติดตามกันเนาะในช่วงนี้นะคะบางเทื่อบ่เอาไปเมื่อยไปแล่นกะ ถ้ามีเลขที่ วิ่งเม็ดเดียวแม่นๆจังสี่เนาะเฮาก็ไปหาตัวประกบนะคะหาเลขวิ่งแม่นๆอีกหมองนึงนะคะมาจับประกบกันไปหยิบไปจับจังได้กะ ถืกหั้นนะเออว่าแต่สำนักนี้ก็ถืกสำนักนี้ก็ถืกจับประกบปุ๊บกลายเป็นถืกเลขจับคู่โหลดจังสี่บางท่านบางคนนะคะดวงดีหรือว่าเอ่อชำนาญการในการจับแนวทางนั้นใส่แนวทางนี้เนาะถือฮอดเลขสามโตคนที่คุณพ่อคุณแม่เคยมีนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องนี่ล่ะเพิ่นโทรมาบอกสู่ฟังนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวเซียนส่องขออนุญาตเขียนตัวเลขแนวทางก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ ฟันเม็ดเดียวเหมือนเดิม ตั้งชื่อเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ เพราะว่าสูตรเพิ่นก็คือเด่นล่างเม็ดเดียวนะคะ เด่นล่างเม็ดเดียว ประจำงวดวันที่ สิบหก มิยอ หกแปด นะคะ งวดนี้นะคะเซียนส่องจะเขียนงวดเป็นงวดที่ห้าเนาะ อ่า นับต่อเลยแล้วกันนะคะ เด่นนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ งวดนี้ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ เพิ่นเด่นล่างไปที่เลขหกค่ะ ฟันเด่นล่างไปที่เลขหกนะคะ เป็นตะคือบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าสิเป็นตะหกยังดีฮึหกสองบ่เออสองถึงยังอยู่บ่หรือจังไดดีหกห้าบ่เออโอ้ยหกยังดีเออสิเป็นตะมีหกบ่น้องวดนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวยังไงหลังสี่โมงแลงนะคะของวันที่ สิบหกเนาะมิถุนายนเราก็จะได้รู้แล้วแหละนะคะว่าหกจะมาไหมจะมาล่างหรือเปล่าหรือจะไม่มานะคะก็เดี๋ยวบอกพร้อมกันนะคะบ่แม่นบอกดอกเพิ่นประกาศเฮาก็จะได้หูพร้อมกันโลดหั้นนะ <laughs> อ่ะแคปหน้าจอนะคะ งวดนี้นะคะเด่นไปที่หกนะคะแนวทางเด่นล่างเม็ดเดียวนะคะฟันวิ่งไปที่เลขหกค่ะ ลองดูค่ะลองหาตัวประกบเบิ้งนะคะสิเป็นหกยัง หกแปดบ่ยังบ่มาอยู่ที่หกแปดปีนี้เออปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ยังยังบ่แตกอยู่นะคะแต่ว่าลาวนี่แตกดูแล้วหกแปดแต่ว่าไทยยังบ่ทันได้มานะคะจังใดกะลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะเป็นหกยังกะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่เว้าสู่กันฟังแน่ว่าเป็นตะมาเป็นตะคือบอนะคะหรือไปถือเลขดับผู้ใดยังจังใดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อ่าโอเคนะคะชัดเจนแล้วนะคะยังไงหลังจากจบคลิปนี้นะคะเซียนส่องฝากทุกท่านติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะเซียนส่องมีแนวทางนะคะเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวมาฝากนะคะแล้วก็มีอีกหลายสำนักที่ล่อคิวจอคิวอยู่นะคะบ่ว่าจะเป็นสายด่วนกทมนะคะเดี๋ยวจัดทำลงให้เลยนะคะแล้วก็มีแนวทางเลขวินสี่ตัวนะคะเลขวินสามตัวตรงนะคะฝากติดตามไว้น้ำแน่นะคะโอเคค่ะยังไงนะคะก่อนที่จะปิดคลิปนี้ขอฝากสิ่งดีๆอีกหนึ่งอย่างนะคะเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะที่แรกว่าสินำเสนอก่อนโชว์ตัวเลขโทษกะคือสิถือให้นะก็เลยว่าอะก่อนปิดคลิปก็ค่อยนำเสนอแล้วกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่กำลังมองหาครีมดีๆนะคะผู้ใดที่ หน้าดำหน้าแลนะคะหน้าเข้าฟ้านะคะเป็นกะเป็นจุดด่างดำนะคะเฮ็ดจังใดกับบ่ขาวบ่ใสลองเอาครีมตัวนี้ไปใส่เบิงตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่เซียนส่องแนะนำนะคะตัวสีเขียวเนี่ยทาก่อนนอนค่ะเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะตัวนี้ใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกมีผลลัพธ์เห็นชัดเจนก็คือหน้าสิเบิงขาวใสขึ้นฝ้ากระเบิงจางลงภายใน สองถึงสี่ กระปุกถ้าอยากเห็นผลไวๆนะคะ เซียนซองเอาให้แนะนำเอาไปสี่กระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าหนาๆโบกเข้าไปหลายๆนะคะมันจะเห็นผลไวยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นะคะสองกระปุกห้าห้าศูนย์ส่งฟรีสี่กระปุกพันส่งฟรีนะคะทาก่อนนอนอย่างเดียวนะคะแล้วก็มีครีมกลางวันนำนะคะครีมกลางวันจะเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะตัวนี้เนาะทายามมื้อเช้านะคะกลางคืนฟื้นฟูบำรุงแล้วตอนกลางวันเราต้องป้องกันด้วยแสงแดดเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเฮ็ดให้เฮาเบิงแก่กว่าวัยเฮ็ดให้เฮาหน้าเข้าฝ้าเฮ็ดให้เฮาหน้าดำถ้าเฮาบ่ป้องกันรับรองว่าบำรุงปานใดก็บ่เห็นผลเพราะฉะนั้นตอนกลางวันต้องเอากันแดดไปใส่นำนะคะกันแดดตัวนี้นะคะกระปุกละสองศูนย์ศูนย์นะคะสองกระปุกขึ้นไปเส้นซองส่งให้ฟรีค่ะอ่ะผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดนะคะติดต่อมาตามเบอร์ที่เส้นซองลงไว้ได้เลยเนาะสิโทรมาก็ได้สิแอดไลน์มาก็ดีนะคะแอดไลน์มาแล้วอย่าลืมทิ้งข้อความไว้นำเนาะว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวเส้นซองจะได้เข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะฝากไว้ด้วยเนาะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะติดต่อมาได้เลยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ